ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะพาลูกๆนักเรียนนะครับออกนอกพื้นที่กัน วันนี้เป็นโอกาสดีครับวันนี้ได้ออกมาที่กูจาน วันนี้มาสักการะนะครับพระธาตุกูจาน พระธาตุศักดิ์สิทธิ์ของเราชาวอำเภอคำเขื่อนแก้วครับ พื้นที่นี้ก็มีนักเรียนนะครับอยู่หลายท่านหลายคนหลายบ้านด้วยกัน ในช่วงของการเฝ้าระวังป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับที่โรงเรียน จัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์นะครับโดยลูกๆนักเรียนเรียนที่บ้าน นะครับเปลี่ยนบ้านให้เป็นโรงเรียนปรับผู้ปกครองไปให้เป็นครู คุณครูก็เป็นโคชชิ่งนะครับจัดการเรียนการสอนนะครับโดยคุณครูเนี่ย work from home ส่วนหนึ่ง work from school ส่วนหนึ่ง ก็คือจัดกิจกรรมการเรียนการสอนนะครับจากบ้านมาจากโรงเรียน ส่งสัญญาณมาให้ลูกๆเรียนที่บ้าน เดี๋ยววันนี้ลองไปติดตามการเรียนการสอนของลูกๆนักเรียนกันติดตามนักเรียนว่า เรียนที่บ้านเนี่ยเป็นยังไงบ้าง นั่งเรียนที่บ้านนะครับเรียนที่บ้านนะครับผ่านสื่อต่างๆทางออนไลน์นะครับว่าลูกๆเรียนกันอย่างไรเดี๋ยววันนี้เราไปติดตามชมกันครับว่า แต่ละคนแต่ละคนเนี่ยเรียนที่บ้านเป็นยังไงบ้างในเรื่องของ การเฝ้าระวังในช่วงนี้นะครับที่เรียนออนไลน์กันนะครับเดี๋ยวติดตามชมกันนะครับ ก่อนเข้าบ้านนักเรียนก็ต้องต้องระมัดระวังอย่างเต็มที่เพราะว่าจะไปจะมานี่ต้องต้องระมัดระวังอย่างเต็มที่นะ ป้องกันตัวเองด้วยนะครับป้องกันตัวเองไม่ให้เอาเชื้อมาติดกับลูกๆนักเรียนไม่ใช่อะไรนะนะครับก็คือต้องต้อง save อ่า save ทั้งตัวคุณครูอ่า save ทั้งตัวผู้ปกครองนะครับที่อยู่ที่บ้านนะครับตลอดจนลูกๆนักเรียนว่าเออเวลามานี่ต้องต้องไม่ให้มาเดือดร้อนนะครับกับ ผู้ปกครองแล้วก็ตัวลูกๆนักเรียนนะครับก็ล้างไม้ล้างมือให้เรียบร้อยนะนะครับเดี๋ยววันนี้ไป ติดตามการเรียนกันอ๋อคุณแม่สวัสดีครับ มามาเบิงมาเบิงเด็กหน่อยว่าเฮียนเป็นยังไงนอแต่นะ <laughs> อยู่อยู่บ้านอยู่บ่ครับเนี่ยอยู่อยู่เป็นว่า อ๋อพานุเบศนะครับเด็กวันนี้อาจจะมาเยี่ยม
แต่ว่าแม่เขาจะมาแต่ขึ้นมาดำนา
โอ้มามาเยี่ยม มาเยี่ยมคุณฟรีมนะพานุเดชต้นพุทธนะครับวันนี้จะพา ไปชมการ เรียนของพานุเดช กำลังเรียนหรือเปล่าเนี่ย เรียนวิชาอะไร เรียนวิชาประวัติศาสตร์กับคุณครูอะไรครับ คุณครูอะไรตอนนี้ตอนนี้เข้าอยู่หรือเปล่าเนี่ย ตอนนี้กำลัง เรียนไหม อยู่กับเรียนคุณครูอะไรครับ คุณครูภาวดีครับคุณครูแก้วได้ยินผอไหมลูก อ่ะครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ่า อ่าบอกเสียงด้วยคุณครูแก้วพูดว่าอะไร ครับสวัสดีครับคุณครูแก้วครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันวันนี้ขออนุญาตติดตาม
สัญญาณไม่ค่อยดีครับ
สัญญาณไม่ค่อยดีเอาปัญหาหนึ่งนะปัญหาหนึ่งก็คือเรื่องสัญญาณเน็ตนะครับ สัญญาณเน็ตคุณครูคุณครูแก้วได้ยินผอไหมครับได้ยินค่ะโอเค วันนี้มาแอบสังเกตการสอนนะลูกนะอ่าเป็นยังไงบ้างเป็นไงบ้างการสอนครูแก้วครับ วันนี้สอนชดเชยนะ
ค่ะ ผอ. ตามปกติอยู่ค่ะ
โอเคโอเคเอาไม่ไม่ไม่รบกวนการสอนครับมาสังเกตดูนะครับ เยี่ยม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 สุดยอดเลยจุดยอดเลย วันนี้ก็มาเยี่ยมชมลูกๆนะครับ วันนี้มามาแบบไม่ได้นัดเลยนะนะครับคุณฟิล์มนะครับ ภูพานุเดชต้นพุทธมอะไรลูกมมห้าทับ ทับแปดนะครับ วันนี้มาก็ขอบคุณนะครับ คุณครูผู้สอนขอบใจลูกๆนะครับ ที่ตั้งใจเรียนนะครับวันนี้นะครับก็เป็นโอกาสดีนะนอกจากเยี่ยมลูกๆนะครับในการเรียนออนไลน์ที่บ้านแล้วนะครับ ก็วันนี้โอกาสดีนะคุณแม่ของ คุณพานุเดชต้นพุทธนะครับ นักเรียนชั้นม ห้าทับแปดนะครับ อยู่ที่บ้านพอดีก็จะได้มีโอกาสสัมภาษณ์ท่านผู้ปกครองนะครับ เพื่อได้รับทราบข้อมูลแล้วก็เรื่องความรู้สึกนะครับในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนในช่วงนี้นะครับ ซึ่งพวกเรานะครับชาวการศึกษามันจะเป็นคุณครูและนักเรียนต้องต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ ในการป้องกันเชื้อโควิดนะครับ ก็เลยต้องเรียนทาง ออนไลน์นะครับ ตลอดระยะเวลา สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมา ก็จะรบกวนนะครับคุณแม่นะครับ ขอทราบความ การเรียนของลูกๆนักเรียนนะครับ ที่ที่บ้านนี้ครับเป็นยังไงบ้างครับคุณแม่ครับ
ก็ เข้าตามปกติอยู่ค่ะ คันว่าชั่วโมงถึงชั่วโมงเรียน ก็ว่าเพิ่นสิเปิดสอนแล้วเดะแม่ว่าซั้นแม่ก็ บ่ได้ใช้อิหยังเพิ่นน่ะค่ะ ก็ให้เพิ่นเรียนตามสบาย ถ้าคาบว่างก็เขาก็ฟังเพลงเบิ่งอิหยังของเขาไปหน่อยหนึ่งก็เข้าเรียน แม่ก็มี อั่น ก็ปล่อยเพิ่นส่ำเพิ่นไปเรียนปกติอยู่โรงเรียนน่ะค่ะ ก็ดีอยู่ ก็ดีหม้องหนึ่งว่าได้อยู่บ้าน คันไป ก็เป็นห่วงคือกันล่ะค่ะ โควิดก็ย้านไปติดมา <laughs> แต่ว่าก็อีกอย่างเสียอย่างก็คือว่า อั่น แต่ไปอยู่โรงเรียนนั่น ก็ติดนั่นติดนี่อยู่ คันอยู่บ้านจั่งใดน้อ มันสิบ่ติดหลายกว่าเก่าบ่ แม่ก็เป็นห่วงหม้องนี้ล่ะ <laughs> วันนี้ล่ะ <laughs> ก็ธรรมดาอยู่ เขาพอเบิ่งได้อยู่ดอก พออยู่ในการดูแลอยู่ อยู่ในสายตาอยู่ <laughs> การเรียนก็ดาย ให้เวลาเต็มที่อยู่ ให้เพิ่นเรียนให้เวลาเพิ่นเต็มที่อยู่ คันว่าคันครูว่ามีธุระธุหยังก็ ก็แม่ก็ให้ไป ก็คือว่าให้ระวังเจ้าของหั้นล่ะ บ่ได้ว่า ยากให้เฝ้าบ้านบ่ได้ไปไสก็บ่ได้ว่าถึงขนาดนั้นน่ะค่ะอาจารย์ แค่นี้ล่ะ
ครับก็เป็นความรู้สึกนะครับของท่านผู้ปกครองในช่วงในการจัดการเรียนการสอนนะครับต้องขอบคุณคุณแม่เป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าท่านดูแลลูกอย่างดีนะครับเฝ้าสังเกตการสอนจากการสัมภาษณ์พูดคุยกันนอกรอบนะคุณแม่ก็จะคอยสังเกตการกิจกรรมต่างๆที่ลูกเรียนด้วยนะครับก็เป็นอีกบทบาทหนึ่งนะครับที่ผู้ปกครองก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันต้องขอบคุณคุณแม่เป็นอย่างสูงนะครับที่ร่วมด้วยช่วยกันเพราะว่าเราก็ยังไม่รู้ว่าโลกเนี่ยจะหยุดเมื่อไหร่นะครับต้องต้องต้องช่วยกันตลอดก็เขาต้องขอบคุณทุกภาคส่วนครับอันนี้มาอันนี้แบบแบบพิเศษเลยนะนี่ขามาบ้านนี้มาแบบพิเศษด้วยนะครับทุกใดทุกอย่างนะครับก็ขอบคุณคุณแม่อีกครั้งหนึ่งครับขอบพระคุณยิ่งครับ